สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมาย้ายโหระพาค่ะ ต้นโหระพานะคะ ทีแรกต่ายเพาะโดยการใช้เมล็ดนะคะ อยู่ในกระถางใบนี้หลายต้นเลยค่ะ และตอนนี้ต่ายก็ได้ย้ายไปปลูกในกระถางแล้วนะคะ ทีนี้เหลืออยู่ในกระถางเก่าเพียงสามต้นค่ะต่ายจะนำเขามาย้ายลงในล้อยางนะคะ เพราะว่าจะลงไปทีเดียวสามต้นเลย ก็เลยกะว่าปลูกในล้อยางไปเลยนะคะ อยากจะให้เขาเป็นพุ่มสวยค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาร่วมย้ายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นล้อยางนะคะ ที่ต่ายได้เตรียมดินไว้แล้วนะ ปรุงดินเก็บไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงปลูกอะไรสักทีค่ะ เราก็เว้นว่างมานานเนาะเนี่ยค่ะ คือดินที่ปรุงแล้วนะคะ มีความร่วนซุยดีมาก ต่ายใช้แรงเบาๆเองนะทุกคน ในการพรวนนะคะ เขาก็พรวนได้แล้วนะคะ ง่ายมากค่ะ เป็นดินที่ปรุงเองค่ะ วันนี้ต่ายก็จะลงปลูกโหระพาค่ะ ลงสามต้นในล้อยางอันนี้เลยนะคะ ใครใครมีสี่ต้นก็ลงสี่ต้นก็ได้นะ เป็นสี่มุมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวต่ายก็จะเว้นไว้มุมหนึ่งเหมือนกันนะคะ กะว่าจะลงไปเลยสี่ต้น แต่ว่าเราเหลือต้นกล้าแค่สามต้นนะคะ ตอนนี้กำลังเพาะอยู่ค่ะ รอให้เขาโต เดี๋ยวจะเดี๋ยวก็จะมาลงเพิ่มค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปสามจุดนะคะ จุดนี้ จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะคะ สามต้นจากในกระถางค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้าที่เพาะเองนะคะทุกคน เขาเกิดให้ดีเลยทีเดียวค่ะ ค่อยๆแงะมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไต่เพาะได้หลายต้นเลยนะ เขาเกิดหลายต้นเลยนะคะ ทีนี้เราก็ย้ายลงไปปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านขอไปด้วย ขอไปปลูกนะคะ ขอลูกโหระพาไปปลูก ก็เลยแบ่งปันกันไป คือถ้าปลูกเองทั้งหมดก็ ก็กินไม่ทันนะคะ ถ้าเกิดว่าโตขึ้น น่าจะกินไม่ทัน เก็บกินไม่ทันก็เสียดาย แบ่งๆกันไป โอเค ได้แล้วค่ะ สามต้นนะคะ อ่า เรากลับมาที่ล้อยางของเราค่ะ อ่า ขอปรับกล้องก่อน เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะขุดปลูกไปเลย ปลูกง่ายๆไปเลย ง่ายค่ะทุกคน แล้วช่วงนี้ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ปลูกอะไรก็ขึ้นค่ะทุกคน รีบปลูกกันเลยนะคะ เตรียมดินเลยนะ ช่วงนี้นะ จริงๆหน้าร้อนเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ก็ชวนเพื่อนๆปรุงดินนะคะ ทำปุ๋ยหมักไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะ ในช่วงหน้าร้อนให้เราเตรียมไว้เลยนะคะ เพราะว่าร้อนจัดเนี่ยบางทีปลูกพืชผักเขาก็เกิดยากค่ะ ต้นแห้งต้นเหี่ยวบ้างนะคะ ก็จะเป็นปัญหาของช่วงหน้าร้อนค่ะ พอทีนี้เริ่มเข้าหน้าฝนนะคะ ก็จะดีขึ้น อ้าวนี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยวเราก็กล้องเอียงนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการรดน้ำนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะรดน้ำค่ะ ต่ายจะขอเด็ดยอดไปเลยค่ะทุกคนนี่ เด็ดยอดทิ้งนะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เด็ดไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะเกิดมาใหม่ เราเด็ดยอดตั้งแต่ย้ายกระถาง ตั้งแต่ย้ายต้นกล้าแบบนี้ได้เลยนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ เด็ดยอดไปเลย นี่ แล้วก็รดน้ำเขาค่ะทุกคน อันนี้ต่ายบอกกับเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะว่าต่ายเว้นมุมนู้นไว้นะคะ มุมนั้นเดี๋ยวต่ายจะเอามาลงอีกหนึ่งต้นนะ ตอนนี้เพาะอยู่นะคะ เขาเกิดเป็นต้นกล้าแล้วค่ะ แต่ว่าต้นยังไม่เต็มที่ที่จะพอย้ายมานะคะ เดี๋ยวรอให้เขาโตอีกสักหน่อยนะ แล้วจะย้ายมาให้เต็มสี่ต้นในหนึ่งล้อยางนะคะ อ่าทีนี้เราก็รดน้ำได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็รดน้ำเลยนะคะ อันนี้เป็นยอดที่เพิ่งเด็ดเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเรามารอดูการเจริญเติบโตของเขากันนะคะ เดี๋ยวต่ายจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ อ้าว ใครมีปุ๋ยหมักก็ใส่ปุ๋ยหมักไปเลยนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนที่เราเริ่มปลูกนี้ได้เลยนะ ค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ